อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชม หมายที่ห้านี่ พุ่นละสิขึ้นไปทั้งเทิงพุ่นละครับ ไปหาตีปลาทั้งเทิงพุ่นละ ป่าผือไป ป่าผือ หมายที่หนึ่งก็ผ่านแล้วที่สองก็ผ่านแล้วที่สามก็ผ่านแล้วครับ หมายที่สี่ก็ผ่านบ่มี ไปหมายที่ห้าเนาะครับเนาะกลับคืนเมื่อพุ่นละ เอาตามมาท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาเลาะลิ่นหนองหานบางนี้นี่บรรยากาศครับ ยามแรงๆถนนก็ยักแฉะฝนยัก <laughs> คันคูก็ยักแฉะได้มันมี ต้องใส่เกิบบูทครับเกิบบูท ระวังพวกหอยพวกหยังไป งูแง้วแขวกระปอมแน่แล้ว งูแง้วแขวกระปอม คนที่หมักตึกป่านี่เขาสิประจนภัยแบบนี้เลย เลาะไป บ่อนนั่นบ่อนนี่ครับ นี่ก็ได้การอยู่นี่บ่อนนี่ ไม้นี่ก็ได้การอยู่นี่ คือสิมีป่าใหญ่เข้ามา ไป เดี๋ยวเราสิออกไป บ่อนนี่คือหกแท้นี่ เฮ้ย หนูโอ้ยตกใจเบิด เฮ้ย งูแง้วแขวกระปอมได้ท่านผู้ชมเอ้ยเนาะ ใส่เกิบก็จริงอยู่แต่ก็ต้องระวังครับ ปะโทมืดขนาดครับ คึมเป็นตะย่านแถวนี้ แค่กลางคืนสบมาได้ ท่านผู้ชมเอ้ยนี่นี่มันสลุ่มมืดเลย คนก็เตะบงเตะบอลอยู่แถวพุ่นล่ะ สนามฟุตซอล พอได้ยินเสียงเขาก็พอได้อุ่นใจว่ามันบ่เงียบบ่เหงาบ่ ว่างบ่เวงไป สะดุดหากไม้ ไป เดี๋ยวเราสิไปดูหมายที่ห้า เห็นแล้วหมายที่ห้าครับท่านผู้ชมเอ้ย นี่ละ ตามปานคนอ้วนมา ผู้ใดที่ บ่มัก การตึกเบ็ดตึกปลาก็บ่เป็นหยังครับกดผ่านไป เมื่อใดที่ปานมารีวิวต้นไม้มงคลก็จะค่อยมาเบิ่งเนาะ <laughs> มื้อนี้ทริป แรงๆมื้อนี้ ตาปานพามาตึกป่า หากินหาอยู่ครับท่านผู้ชม นี่ ลงไปมุมนี้แหละ ฮึบ มันเขาเอาหินมาเรียงกัน เฮ้ยโอ้โห ต้องระวังนะท่านผู้ชมเลย ต้องระวังครับ เฮ้ยโอ้โหเห็นบ่ขนาดอันน่ะอันน่ะอันน่ะ อย่าพลาดนะ โอ้ อึ๊บ โธ่ มันโมเมนต์ตีง่ายๆได้ ตีป่านี่ มาบนไหนหกลายก็ตีบ่ได้ครับมัน เหยื่อเฮาสิเกาะ เนาะ เหยื่อเฮาสิเกาะดีเด้นี่ วางเป็นแปลนนี่คือสิมีคนมายืนตีหลายคนมุมนี่ เอาบางนู้ ปานคนอ้วนมาตีบางนู้ครับมุมนี่ เอา ปาโทมุมนี่ ตีลงไปปสิบอก สวาดกึบหลดบอกเฮ้ย ท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องจักหน่อยครับ ขออนุญาตตั้งกล้องจักหน่อย คืออยากกระเดื่องกล้องก็ดี อยากบวบวบวาบ เอา ขออนุญาตตั้งกล้องจักหน่อย เอา ขามันอยากรุดครับท่านผู้ชมเอ้ย เอา เสียเวลานำตั้งกล้องนี่ก็เกือบ 3-4 นาทีพู้นแหละ ปาโทย่างมานี่4 นาที เอา ฮึบ โอ้ก็ ท่านผู้ชมเอ้ยอุปสรรคแล้ว มีปัญหาและอุปสรรคแล้ว โอเคครับท่านผู้ชมเนาะ คงสีบ่มีบ่แม่นบ่ได้ละครับมื้อนี้ ปาโถ เมื่อยแต่ตีครับ จนไม้ที่ห้านะ บ่ได้ครับ ป้าเอาเมื่อครับท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งดูนี่ ตรงนี้ได้อยู่บ่นี่ ไม้นี่66นี่ มันสิเกาะอยู่บ่ล่ะ เกาะอยู่บ่ เอาขออนุญาตบังโน้จักไม้บังโน้นี่ โอ้มันหกโพดครับบ่ได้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  เอาไว้แค่นี้เนาะครับเนาะ สำหรับมาหากินหาอยู่ตึกเบ็ดครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามจนจบทริปที่ 1 <laughs> ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 เนาะ ก็บ่เป็นหยังครับ หาปลานี่มันก็มีได้แน่บ่ได้แน่ครับ เดี๋ยวเอาไว้มื้อใหม่ ก็สิพาท่านผู้ชมมาหากินหาอยู่เนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ